สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้คุณยายมาแกงหน่อไม้คือเก่าจ้ะพี่น้อง คิดอยากซดฮ้อนๆ แหม เลิกงานมาแหม บัวบัวไปแล้วจ้ะ ย่านางนี่ก็แช่ฟรีซไว้เด้พี่น้อง เห็ดก็แช่ฟรีซ หน่อไม้ก็บ่แช่ดอกจ้ะ หน่อไม้ซื้ออยู่ร้านค้าธรรมดา หน่อไม้ดองพันปีแล้วล่ะมั้ง อันนี้ข้าวเบือค่ะ ใส่ข้าวเบือลงไปบัวๆ เลยพี่น้อง หิวแฮง นึ่งข้าวไว้แล้ว น้ำล้างครกแซ่บที่สุดในโลกจ้ะ ข้าวเบือแล้วแล้วค่ะ ถึงขั้นตอนปลาแดกเนาะจ้ะเนาะ ปลาแดกก็เฮ็ดเองนะจ้ะเด้อ ใส่จักสองบ่วงเบิ่งก่อนจ้ะ ผงชูรสนี่ลืมบ่ได้จ้ะ ท่องไว้คือสูตรคูณเลย ใส่หลายก็เรื่องของนางจ้า นางใส่รสดีนำเด้อจ้า ใส่รสดีนำจักหน่อย อันใดที่มันเป็นเกี่ยวกับรสดีนี่ใส่เบิดทุกอย่างจ้า อันนี้ก็สิบ่ลืมจ้ะ น้ำปลาใส่จักหน่อย แต่ว่าก็บ่ทันได้ซิมคักดอก ย้านเค็ม มื้อนี้นางมีบักบวบฝรั่งพร้อมจ้ะ ใส่นำจ้า พ่อใหญ่ซื้อมาให้สองหน่วย คันบ่กินก็สิเน่าจ้า ใส่ไปจ้า เป็นอัวหลัวขึ้นมาแล้วเด้พี่น้อง เปิดไฟแฮงก่อน ซิมจักหน่อยก่อน เค็มพอดีพี่น้อง นัวเอาหลัวพอดีเลย ให้มันเดือดแล้วก็สีนางก็สิใส่ผักกะแยงพันปีจ้า แช่ฟรีซไว้ โอ้ ล้างครกอีก ตำบักแตงพร้อมที่พี่น้องมาเนี่ย นางก็สิตำบักแตงพร้อมมาเนี่ย ล้างครก เอาจักเคิ่งหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดทีละอย่างจ้ะ เฮ็ดอันนี้แล้วจั่งสิตำบักแตงโป่งโลงเป่งเลง แซ่บๆ พี่น้อง ขนาดบ่ทันได้สุกเลยซิมแซ่บแล้ว เห็นบ่ กาแม่น เป็นแม่ค้าเก่าแม่พี่น้องก็เลยกาแม่น ปลาแดกเจ้าของเฮ็ดเองก็เลยรู้ว่ามันเค็มปานใดนะ ว่าสินึ่งปลาพร้อมนี่ แต่มันหลายโพด ตำบักแตงตำบักแตง มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันกับยาย Linjong จ้าเลิกงานมาแล้วก็แล่นเข้าครัวเลยจ้าหิวข้าวแฮงหลาย ผุดบัวๆเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดเป็นเห็ดได้จ้ะนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดเป็นเห็ด มะกอกพันปีใส่ตู้เย็นไว้ บ่มีหยังสดจักอย่างหรอกพี่น้องเอ้ยใส่ตู้เย็นไว้เบิด แต่ก็แย่งข่อยกันโอ้ย ถิ่มจักหน่อยแหน่ นี่ล่ะเตรียมตำซั่นตั่ว พอบ่บักแตงใส่อีกจักครึ่งก่อน แตงน่าจะพอนะใส่สักหางก่อน ตำบักแตงไปซดคราวเดียวก็เบิดแล้วพี่น้องไปกินเก่ง ตำจั่งใดบ่ให้ถิ่มจักอย่างแหม โอเค เดี๋ยวเรามาตำกันเลยเดี๋ยวไอ้นี่สุกก่อน พี่น้อง บักบวบสุกเนี่ยเขาจะ จัดการเลยดิ ฝดบวบๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งติ เบิ่งดอกเห็ดติพี่น้องเอ้ย แซ่บเกินนี้บ่มีแล้ว สุกแล้ว แซ่บเกินนี้ไม่มีอีกแล้วผักกะแยงพันปีลงไปจ้าแซ่บคือเก่า ปิดแก๊ส แม่นมากมือ มือข่อยแม่นแม่นพี่น้อง เบิ่งหน้าเบิ่งตาคนแกงก็ด้วย <laughs> สวัสดีจ้า เห็นบอกอยู่แบบๆ ผู้เดียว <laughs> พี่น้องเบิ่งแกงหน่อไม้ข่อยพี่น้องแมว แกงหน่อไม้ใส่เห็ดไหม อั่วรั่ว แซ่บ ไปสิใส่กะละมังใหญ่ๆ ดิมื้อนี้ กะละมังหน่วยนี่ซื้อมาไว้ใส่แกงเห็ดโดยตรงเลยจ้ะนี่ สิใส่อันนี้ล่ะมื้อนี้ แต่ว่าบ่ทันได้กินตอนนี้จ้ะพี่น้อง จักหน่อยก่อน โอ้ย น้ำแหม ขุ่นอั่วรั่วเลย สวัสดีทักทายด้วยจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้อง ทั้งตำบักแตง มาจ้า